อร่อยบนดอย สวัสดีครับ เช้านี้จะพาไปชมนาขั้นบันไดนะครับ บรรยากาศเช้านี้ฝนก็จะตกปรอยๆ บรรยากาศหมู่บ้านของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพุทธรักษานะครับ ไปกันเลยนะครับ ทางไปก็จะแบบนี้นะครับ ทางไปเราก็เดินไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันนี้ ข้างทางก็จะเป็นสวนกาแฟนะครับ เป็นสวนกาแฟของญาตินะครับ ผลกาแฟก็จะดกมากๆ เลย ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟมาดูเลย ตอนนี้ก็มาถึงนาของญาติแล้วนะครับ ตอนนี้ไปกันต่อเลย ยังไม่ถึงนาของเรา นาของเราก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่จะเข้านาของเรา ใกล้ถึงนาเราแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนาของญาติของเราอีกหนึ่งที่นะครับ เย้ ถึงนาแล้ว อันนี้กระท่อมของเรานะครับ กระท่อมปลายนา ฝนก็จะตกปรอยๆ มาดูบรรยากาศกันก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวของเรานะครับ ก่อนที่จะพาไปชมนาขั้นบันได ชมต้นข้าวของเราก่อน ต้นข้าวกำลังขึ้นสวยมากเลย นี่ก็คือนาขั้นบันไดของเรานะครับทุกคน ใครเคยเห็นนาขั้นบันไดบ้าง นาขั้นบันไดของเราก็จะประมาณนี้นะครับ นานี้เป็นนาของพ่อของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาของน้าของเรานะครับ นานี้ที่เมื่อก่อนจะเป็นนาผืนเดียวกัน แล้วยายของเราแบ่งให้แม่กับน้าของเรานะครับ